สวัสดียามเย็น FC ทุกคน พี่นัทออกมาพี่นัทชอบถ่ายมุมนี้เนี่ยไอ้มุมนี้บ้านเราสวยมากเลย เนี่ย ฝนไม่ยักกระตกไทยอุดรทนไม่ไหวบ่ตกสักที สวัสดียามเย็น เดี๋ยววันนี้เราจะให้ไทยอุดรทำพิธีนะ FC ปลูกเอง นางต้องตัดเอง ฮะ เสียงอะไร นางทำรั้วอย่างนี้แล้วหนูนึกถึงอะไรรู้ไหมไอ้
บ้านนอก
ใช่ บ้านนอก
นอกบ้านนอก
บ้านนอกกั้นคอกวัวอะไรประมาณนั้นน่ะหนูว่าไม่ทำมันยังดีสักกว่าอีกนะ
เดี๋ยวก็ดูตอนกลางคืนเวลาไฟติดอ่ะ
เหรอ อ่ะ นี่
ไม่ว่างไม่ว่างทำงานอยู่
เอาเจ้าต้องเป็นประธานเดี๋ยวที่เหลือค่อยจะตัดเอาตัดแค่ลูกเนี่ยเพราะเจ้าเป็นคนปลูกเจ้าต้องเป็นคนตัด เจ้าต้องนักเลงพอปลูกเองตัดเองนักเลงพอ อ่ะแทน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 อะไร
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง FC ว่ามันเหมือนบ้านนอกบ้านนอกไปเนี่ยฮะ โอ้ยนาง เอารั้วคาวบอยไหมไอ้ ฮะเราต้องทำรั้วคาวบอยนางจะทำรั้ว <laughs> กันไอ้แสบเข้าไปนอนไป เอาไปใส่ล่ะ หาอะไร
หาอะไรไม่เจอ
หาอะไรไม่เจอ
ลูกโป่ง
หาลูกโป่งไม่เจอ <laughs>
นี่อันนี้ก็เราก็มีอีกหนึ่งลูก
หายไปไหนลูกหายไปไหนลูกยังไม่รู้
ลมพัดตึงมันหล่น
ลมพัดตึงมันหล่น
ผลไม้บ้านเราก็เป็นต้นละลูก
ต้นละลูก
อันนี้ก็ทับทิม ลูกนี้หมดลูกนี้ก็ขึ้นมาใหม่แล้ว เป็นอย่างก็ขึ้นลูกหน่วยเดียวยันก็ได้กินน้ำเดี๋ยวนี้
หวงลูกหวงลูกอ่ะแทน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  <laughs> อะไร เคาะดูเหรอ <laughs> มันไม่ใช่ทุเรียน <laughs>
เอาถุงปุ๋ยมาเลย
เอาถุงปุ๋ยเลยเหรอเดี๋ยว
รับ
มดก็ขัดมดถุงปุ๋ย
รับรับรับ
รับเหรอมันไม่ใช่ทุเรียนตัดดีๆเอาตัดกิ่งออกมาสวยๆรับสิรับ ถือไว้เดี๋ยวมันหล่นน้ำ
ต้องดูเขาตัดทุเรียนเขาตัดดู รับ
รับเฮ้ยใหญ่นะ
รับ เอาถุงมารับไง
โอ้ถุงมารับนี่ได้แล้วผลไม้ลูกแรกของเรา
ครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยไป ไปอีกทีนี้ยืมรถหน่อยขาเจ็บ เดินไปก็ได้วะ ไหนล่ะ ไปตัดมะม่วงมาเลยไหม
เดี๋ยวค่อยตัดเสียดาย
อ๋อเสียดายมะม่วงเอาลูกนี้ก่อน
ตัดนี้ เอาลูกนี้ผ่าลองผ่าดูแล้วมีดนี่นั่ง
ไหนลองผ่าดูสิ
ผ่าดูที่ว่าไง
แล้วจะลองชิมไหนละมีด
ถามว่าทำไมต้องรดน้ำต้นไม้
ทำไมฝนก็จะตกแล้ว
ไม่เพราะว่าไม้ตรงนี้เป็นไม้ในร่มฝนไม่โดน
อ๋อ
เราต้องเอามุมนี้ก่อนมุมอื่นไม่เป็นไรเพราะว่ามัน โอกาสมันโดนฝนสูง
เมื่อกี้มันก็ตกมาให้ไง3 เม็ดไงก็แก๊กก็แก๊ก
เอาหำไปตาก
เอาเลยนะ
เอาหำไปตาก
เอาหำไปตาก <laughs> คุณจะติดเหลือไม่เอาหำไปตากยันว่าทันเสียเปียก
บ่เปียกงาม
เดี๋ยวลดไปก่อนนะเดี๋ยวไปหามีดก่อน
ง่ายมีดอยู่ในถุงน่ะถุงโดเรมอนมีทุกอย่างนะ
อ๋อถุงโดเรมอนนะ
ยกเว้นอนาคต
ยกเว้นอนาคต นี่ ต้องเคาะปอกปอกปอก เอาแล้วนะไอ้ต้องซิมเบิง
กินไปเลยกินไปเลย กินแล้ว
กินแล้วจะได้รู้ใช่ไหม โอ้ ไอ้มันสุกแล้วเราเนี่ย
สุกแล้ว ถ้าไม่สุกก็ไปไว้ที่เดิม
<laughs> นี่ แต่ว่ามันเม็ดเล็กมากเลยนะ นี่เดี๋ยวสิกินให้ดูกินเอง
อยากรู้ไหมทำไมมันเม็ดเล็ก
ทำไมอ่ะ
มันเป็นสาว
อ๋อมันเป็นสาวอยู่เหรอ
สาวยังไม่ผ่านทับทิมตัวผู้เลยน่ะ
เออมันเล็ก มันใช้ได้นะ
หวาน
หวาน โอ้โห มึงข้ามน้ำข้ามภูเขามามึงยังกินได้เหรอ ห่วย
อยู่ด้วยมันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่
อยู่หน้าห้องน้ำอ่ะเนาะ อยู่หน้าห้องน้ำ FC ต้นนี้คืออยู่หน้าห้องน้ำจำได้ไหมมีคอกอยู่คอกนึงเนาะที่ไทยที่พี่เหี่ยวปลูกให้
ต้นเท่าไม้จิ้มฟันไง
มาอยู่นี่ปีเดียวโตเลยนี่ แบบ แบบ ครับเป็นบ้านเรา เราไม่ได้ตัว โอเค เอาไปใส่แล้วล่ะชิมไหม
กินเลยกินเลยจ้า
ไม่วางใช่ไหม พี่กอกชิมไหม เอาพี่กอกให้แม่แม่ให้เม็ดหนึ่ง อ่ะแม่ให้พี่กอกเม็ดหนึ่งเอาเร็ว เอาชิมนี่ลูกมาเร็วเร็ว อ่ะ เอาชิมดีๆ เร็วๆสิอ่ะวางไว้เนี่ย เอาชิมนะ กินนี่เป็นไง รู้จักครับทิมไหม ไอพี่กอกรู้จักครับทิมไหมให้ไปเม็ดหนึ่งเนี่ย อ่ะคืนนี้ โอเคมันแซ่บเด้อบ่ต้องนี่หรอกเด้อ อ่ะ พี่กอกอ่ะ ให้เม็ดก็ได้ให้เราเอาเม็ดมันไปปลูกมันจะขึ้นไหม
ไม่ขึ้นแล้ว
เหรอ FC เรามาส่องดูนกกันดีกว่า ว่ามันมีลูกไหมเรามองไม่เห็น นะฮะ ไอ้มองไม่เห็นนกหรอกไอ้
ต้องไปกวนมันถ้ากวนมันจะ ไม่ฟักเลยนะ
เนาะอย่าไปกวนมันใช่ไหม ปล่อยมันไป
ปล่อยให้เพื่อนอยู่นะของเพื่อนเลย เปิดเข้าไปประกวดไม่ฟักเลย
โอเค ทับทิมบ้านเรา ใช่ไหม มีทั้งผลไม้กินแล้วเนาะไอ้เนาะ
มีมะม่วงมีฝรั่ง
มีมะม่วงมีฝรั่งได้กินแล้ว
มีทับทิม
แต่อยู่กกอกไม่ได้กินอะไรสักอย่างเลย เพราะมันมาไวไปไวนะไอ้เนาะ มันจะไปขึ้นอะไรอ่ะ นี่นะมา เนาะไอ้เนาะ ตรงนั้นมันไวเกินไป อันนี้ขึ้นหมด ทุเรียนหนูจะได้มีหวังจะได้กินไหม
อีก4 ปีครึ่ง
อีก4 ปีครึ่ง FC ตอนนี้อายุเท่าไหร่ ตอนนี้อายุ
5 เดือน ไม่ถึง5 เดือน
ตอนนี้อายุ25ได้กินอยู่ยังไงก็ทัน <laughs> ยังไงก็ทัน ไอ้เขาจะปั่นให้หมุนอุ้ยปุยเลยเหรอเนี่ย แล้วฝนตกเขาก็ไม่ต้องปั่นใช่ไหม
ใช่ ฝนตกน้ำมาก็ ขังเลย
ขอบอกแซ่บ
เพราะว่าเพิ่นหว่านข้าวไปแล้วเด้
หวานแล้วเหรอ
หว่านแล้ว
โหทำอย่างนี้เลยเหรอ แล้วไม่ข้าวไม่หักเหรอ
ไม่หักหรอก
อีหลี นั่นแหละวิธีทำนามีทำหลายแบบน้อยเนาะ ใช้ได้สุดยอดทับทิมบ้านเราลูกแรก ลูกแรกของบ้านเราพี่ๆเด้อโอ้ลืมถ่ายหน้าปกไว้บ๊ายบาย เจอใหม่คลิปหน้าเด้อ เก็บขาไว้ เดี๋ยวเจอกลางคืนถ้าฝนไม่ตก